คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของชั้น สิบสี่ เป็นประเด็นต่อเนื่องแล้ว
ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ถูกต้องที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็เอามาเป็นประเด็นเรื่องของการเมืองกันด้วยนะคะต้องบอกว่าสัปดาห์นี้การเมืองร้อนแรงเหลือเกิน
อืม ต้อง
พูดถึงชั้น สิบสี่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูคุณผู้ชมหมอวรงค์พาทัวร์ชั้น สิบสี่ นะคะโรงพยาบาลตำรวจเชื่อไม่เหมาะที่จะใช้ควบคุมนักโทษในการรักรักษาตัวตามระเบียบของราชทัณฑ์เพราะว่าเป็นห้องพิเศษชั้นดีผิดกฎกระทรวงก่อนอื่นเนี่ยให้คุณผู้ชมไปชมภาพกันก่อนค่ะ
พี่น้องครับขณะนี้ผมอยู่ที่ชั้นสิบสี่ฮะซึ่งชั้นที่พี่น้องคนไทยทั้งประเทศอยากจะเห็นว่าบรรยากาศชั้นสิบสี่เป็นอย่างไรบ้าง ผมมาเยี่ยมผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือท่านหนึ่งที่ชั้นสิบสี่ฮะไหนๆมาแล้วเลยให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศว่าชั้นสิบสี่เป็นอย่างไรบ้างฮะ พี่น้องลองดูในภาพรวมฮะนี่คือห้องโถงที่อยู่ที่อยู่มันจะยังแบ่งเป็นสองห้องใหญ่
คุณผู้ชมชั้น
อืม
สิบสี่ เนี่ยปกติเราจะเห็นแค่ภาพนะคะที่เป็นประตูก่อนเข้าห้องถูกไหม
ใช่ถูกต้อง
คือคราวนี้มาเป็นคลิปคุณผู้ชม
ครับ
คนที่พาทัวร์คือหมอวรงค์นะคะตอนแรกนึกว่าถือแจกันมาทำอะไรเอออ๋อมาเยี่ยมผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเข้าใจได้แต่ว่ายังไม่เปิดเผยว่าเป็นใครแต่อย่าไปโฟกัสตอนนั้นเลยมาโฟกัสตรงนี้ดีกว่าว่าชั้น
ครับ อืม
สิบสี่ เนี่ยมีอะไรกันแน่นี่เป็นภาพห้องพักผู้ป่วยชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจนะคะที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยประธานพรรคไทยภักดีโพสต์คลิปลงใน Facebook ค่ะโดยในคลิปจะเห็นบรรยากาศในห้องที่กว้างขวางวิวดีมากๆที่โซนสำหรับผู้ป่วยมีเตียงนอนเสาน้ำเกลือจอวัดความดันวัดชีพจรวัดอุณหภูมิและมีโต๊ะหัวเตียงไม่ต่างจากห้องผู้ป่วยพิเศษทั่วไปใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำนอกจากนี้ยังมีห้องรับแขกด้วยมีที่นั่งชมวิวเห็นสนามกอล์ฟรวมทั้งยังมีห้องพักสำหรับผู้ที่มานอนเฝ้าแยกต่างหากอยู่ข้างในด้วยจัดเป็นสัดเป็นส่วนอย่างดีนายแพทย์วรงค์ยังบอกว่าจากสภาพภายในห้องพักผู้ป่วยชั้น สิบสี่ ในความคิดเห็นของเขานั้นบอกว่าไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤตโดยเฉพาะห้อง หนึ่งสี่ศูนย์สี่
อืม
ที่อยู่ไกลจากพยาบาลมากที่สุดรวมทั้งภายในห้องก็ยังไม่มีอุปกรณ์กู้ชีพหากเป็นผู้ป่วยวิกฤตจริงๆเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินก็ไม่สามารถมาช่วยเหลือได้ทันการจะพักที่ห้องนี้จึงควรเป็นผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองได้เท่านั้นนี่คือภาพนะคะเปรียบเทียบให้ดูย้อนกลับไปตอนที่เราเห็นภาพนี้กำลังย้ายตัวของคุณทักษิณเนี่ยไปชั้น
ครับ อืม
สิบสี่ นอกจากนี้นายแพทย์วรงค์ยังคงโพสต์ภาพคู่กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพร้อมระบุข้อความว่าเป็นความโชคดีที่ได้มาเยี่ยมผู้ป่วยที่อยู่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ และได้พบกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ที่ได้มาพาชมห้องพักผู้ป่วยหมายเลขหนึ่งสี่ศูนย์สี่เลขนี้จำเอาไว้ให้ดีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เคยขึ้นมานายแพทย์วรงค์ยังระบุนะคะบอกว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เล่าว่าขณะที่มาเยี่ยมนายทักษิณเนี่ยไม่สามารถขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น
อืม ครับ
สิบสี่ ได้เหมือนวันนี้
อืม
ต้องมีคนพาขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นอื่นก่อนด้วยนะแล้วต้องเดินผ่านประตูหนีไฟซึ่งอยู่ตรงซอกข้างห้อง หนึ่ หนึ่งสี่ศูนย์สาม ครั้งแรกที่มานายทักษิณใช้ห้อง หนึ่งสี่ศูนย์สาม ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้อง หนึ่งสี่ศูนย์สี่ รับรองแขก ส่วนครั้งที่สองเนี่ยไปที่ห้อง หนึ่งสี่ศูนย์สี่ โดยนายทักษิณเปิดห้องพักสองห้อง ห้อง หนึ่งสี่ศูนย์สี่ ไว้ใช้รับรองแขก ส่วนห้อง หนึ่งสี่ศูนย์สี่ เอาไว้นอน
อ่าหนึ่งสี่ศูนย์สามคือใช้รับรองแขกและอีกห้องหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์สี่ก็คือเอาไว้นอนและห้องที่คุณหมอวรงค์เปิดให้ดูวันนี้ก็คือหนึ่งสี่ศูนย์สี่ถูกไหมเป็นไฟฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ หนึ่งสี่ศูนย์สี่ นะคะ ที่พาไปดูเนี่ย นายแพทย์วรงค์ยังสรุปไว้ท้ายโพสต์ด้วยบอกว่าสภาพห้องพักชั้น สิบสี่ เนี่ยไม่เหมาะที่จะใช้ควบคุมตัวนักโทษในการรักษาตัวตามระเบียบราชทัณฑ์เพราะว่าเป็นห้องพิเศษชั้นดีผิดกฎกระทรวง
คือถ้าไม่บอกว่าเป็นที่โรงพยาบาลตำรวจผมก็คิดว่าเป็นที่โรงพยาบาลเอกชนสักที่หนึ่งนะฮะเพราะดูจากห้องนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะแต่ว่าเรื่องนี้คุณหมอวรงค์เปิดห้องตรงนี้ทีนี้ฮะคุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งหลังจากแพทยสภามีมติให้ลงโทษสองคุณหมอนะฮะก็คือว่าให้เพิกถอนใบประกอบวิชาชีพแล้วก็อีกหนึ่งรายเนี่ยนะฮะให้มีคำตักเตือนวันนี้แพทยสภาครับได้มีการส่งมติลงโทษสามนายแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาคุณทักษิณให้กับเนฮะทางด้านของคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะซึ่งในฐานะที่เป็นสภานายกพิเศษของแพทยสภาครับโดยมีคุณธนกฤษจิตอารีรัตน์นะฮะผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รับมอบโดยคุณธนกฤษเองฮะก็บอกว่าหลังจากลงเลขรับหนังสือแล้วเนี่ยก็จะส่งให้กับคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะฮะรัฐมนตรีสาธารณสุขนะเป็นสภานายกพิเศษของสภา
ค่ะ
แพทยสภาเนี่ยพิจารณาเรื่องนี้ภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ฮะก็คือสิบหกพฤษภาคมเป็นต้นไปซึ่งคุณธนกฤษก็บอกว่าทางคุณสมศักดิ์เองเนี่ยจะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อช่วยกันดูมติรวมถึงเอกสารประกอบจากแพทยสภาที่มีมากกว่า หนึ่งพัน หน้านะฮะรวมถึงกรณีที่แพทย์เนี่ยที่เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกแพทยสภาเนี่ยสั่งลงโทษแล้วก็มาร้องขอความเป็นธรรมเมื่อ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาซึ่งถ้าหากกระทรวง สาธารณสุขเองก็คือคุณสมศักดิ์เองเนี่ยนะครับไม่ส่งมติก็คือไม่ส่งว่ารับมติไปเนี่ยนะฮะจากคุณสมศักดิ์ไปเนี่ยภายในสิบห้าวันก็ถือว่าเป็นการยอมรับมติดังกล่าวแต่ก็อย่างที่บอกฮะหลายคนก็จับตาคุณสมศักดิ์ว่าจะมีการเอ่อวีโต้ภาษาอังกฤษหรือจริงๆก็คือว่าส่งไม่เห็นด้วยและส่งมตินะฮะกลับไปที่ทางด้านของแพทยสภาพิจารณาอีกครั้งหรือไม่ขณะเดียวกันผู้ช่วยเลขาธิการแพทยสภาครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ตอบพลวัฒนานะครับก็ยืนยันว่าทางแพทยสภาเนี่ยส่งมติดังกล่าวให้กับสภานายกพิเศษเท่านั้นก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะฮะยังไม่ได้มีการส่งมติดังกล่าวให้กับแพทย์ที่ถูกตัดสินลงโทษแต่อย่างใดเพราะถือว่ากระบวนการยังไม่สิ้นสุดดังนั้นการที่มีแพทย์เข้าใจว่าตัวเองถูกตัดสิทธิ์และมาร้องเรียนนั้นนะฮะทางอาจารย์หมอตอบพลก็บอกว่าตนเองไม่ทราบว่าแพทย์เหล่านั้นเนี่ยทราบมติของแพทยสภาจากที่ใด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคณะกรรมการแพทยสภาเนี่ยจะมีการประชุมประจำเดือนทุกวันพฤหัสบดีที่สองของเดือนนะฮะกระบวนการก็ยังมีอีกมากนะฮะแต่ก็อย่างที่เคยบอกคุณผู้ชมไปนี่อาจจะเป็นสารตั้งต้นของคดีเรื่องของชั้นสิบสี่ไม่ว่าจะเป็นสิบสามมิถุนายนนี้กาปฏิทินนะฮะที่ศาลฎีกาคดีนักการเมืองจะเรียกหน่วยงานต่างๆให้มาชี้แจงว่าคุณทักษิณเนี่ยรับโทษตามกำหนดหรือยังยังไม่นับเรื่องปปชที่มีคนไปร้องเรียนอีกนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหกสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกขอหนังแอคชั่นสมัครเลย